สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้าน AutoBuy นะคะ เป็นชุดแต่งรอบคันสำหรับ Ford Everest Next Gen นะคะ สำหรับงานตัวนี้นะคะ เป็นงานสเกิร์ตรอบคันทรง ฟรีฟอร์มค่ะ งานเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ งานทำสีตามตัวรถตัดดำเงาค่ะ ชุดเซ็ต ยี่สิบสาม ชิ้นนะคะ ประกอบด้วยครอบกระจังแต่งนะคะ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ครอบสปอยเลอร์ท้ายนะคะ กาบข้าง คิ้วล้อ ครอบบันไดข้างค่ะ คาดเอวฝาท้ายนะคะ งานติดตั้งเข้ารูปตรงรุ่นค่ะ สำหรับสีนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับงานสเกิร์ตรอบคันพร้อมคิ้วล้อ Everest Next Gen นะคะ ที่ร้านมีให้บริการสำหรับลูกค้าทั้งหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ทั้ง Line และ Facebook ค่ะ สำหรับงานทรงฟรีฟอร์มนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเซตนะคะ ทั้งเซตเล็กเซตใหญ่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ แต่งรอบคัน ยี่สิบสาม ชิ้นค่ะ คิ้วคาดเอวท้ายเป็นแบบมีไฟ แอล อี ดี นะคะ สเกิร์ตรอบคันทรง Experience นะคะ มีให้เลือกทั้งเซตเล็กเซตใหญ่นะคะ และมีท่อแบบท่อคู่และท่อสี่ใบค่ะ สำหรับคันนี้ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมเป็นเสาหางปลา เอฟ เอ็ม ตกแต่งด้านบนนะคะ แทนเสาตรงแบบเดิมค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ